สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกับสาวมินตารักต่างวัยนะคะ หลังจากอาบน้ำแล้วก็สิมาแต่งหน้าแต่งตัวสักหน่อยเนาะ มีคอมเมนต์ มีคอมเมนต์ มีคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าให้เดาว่ามินตาอายุ มินตาอายุห้าสิบสามปี สิบสาม ห้าสิบสอง ห้าสิบสามปีว่าซั่นเดะ <laughs> ก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิมาแต่งหน้าสักหน่อยหนึ่ง <laughs> ที่หลังจากอาบน้ำแล้วเนาะ ขยันก็มาแต่ง มื้อบ่ขยันแล้วก็ปล่อยเลยเนาะ มินตาเกิด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จ้า คือเพิ่นว่า คือ อั่น เขาเจ้าว่าหั้นเนาะ ถ้าเอา เอาผู้เฒ่าแล้วก็เลยเฒ่าไปนำผู้เฒ่า แล้วบัดนี้ผู้เฒ่าก็เลยมาหนุ่มกับเรา บัดนี้เราก็เลยเป็นผู้เฒ่าว่าซั้น มันก็เรื่องจริงเนาะ ตามสภาพที่มินตาเบิ่งมินตาเองก็ว่าทรงคืออายุหลายหลายนี่แหละเนาะ แต่ที่จริงอายุยังสามสิบสามปีอยู่เนาะ เกิดปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้าจ้า แต่งหน้าก่อน อันนี้ผมก็ยังบ่ทัน อั่น เสร็จเทื่อ อาบน้ำแล้วแล้วก็เลยมาแต่งหน้าแต่งตัวสักหน่อยหนึ่ง ให้มันหนุ่มขึ้นสักหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน แต่งหน้าแล้วก็สิไปเฮ็ดกับข้าวเนาะมื้อนี้ มื้อนี้อากาศร้อนร้อน อาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วยังบ่ทันได้ใส่เสื้อผ้า บ่ได้ใส่อิหยัง น้ำเหงื่อไหลย้อยๆๆๆลงมาเลย <laughs> ก็เลยทั้ง อั่น เปิดพัดลมทั้งเปิดแอร์ บัดนี้ตอนนี้พัดลมปิดแล้ว เพราะว่ามาถ่ายคลิปก็เลยปิดพัดลมซะก่อน อันนี้ก็คือเสียงดังๆแรงนี่ก็คือว่าเสียงแอร์เนาะ เป็นคนที่ว่าบ่ค่อยแต่งหน้า แล้วแต่มื้อใดขยันแล้วก็มาแต่ง มื้อใดขี้คร้านก็บ่แต่งเนาะ
บ่ทาแป้งก็ขาวอยู่แล้วล่ะ เป็นคนผิวขาว
มันผิวขาวบ่
ผิวขาว
อืม
บ่ทาแป้งก็ขาวอยู่แล้ว
บ่ทาแป้งก็ขาวบ่
แม่น
อืม เป็นหน้าแบบหน้าคนแก่ๆหน่อยหนึ่ง
ผู้เฒ่าน้อย
<laughs> ผู้เฒ่าอายุน้อยสงสารเนาะ
เป็นหยังคือเป็นหยังคือ
<laughs>
ย้อนว่า เอาผัวเฒ่าเลยเฒ่านำผัว
ย้อน ย้อนว่าเอาผัวเฒ่าก็เลยไปเฒ่านำผัวบัดนี้ บัดนี้ผัวมาหนุ่มกับเฮาบัดนี้อ้าวตายบัดนี้
ผัวเอาผัวเอาเมียสาวส่ำน้อยก็เลย
หนุ่ม
น้อยนำเมีย
อืมบัดนี้ผู้ข้าก็เลยเฒ่าไปซ้ำ ที่จริงบ่ได้เฒ่าเนาะ
ว่าจักปีกันนะ
<laughs> ห้าสิบสองอันมีผู้หนึ่งคอมเมนต์ให้ถ้าให้ให้ให้เดาว่ามินตาอายุเท่าใดว่าซั่นเด้เพิ่นก็ว่าห้าสิบสอง
เบิ่ง
ห้าสิบสามว่าซั่นเด้
แม่นบ่ว่าติ
<laughs> แม่นบ่เด้เพิ่นว่าเนาะ
เกือบแม่นบ่หรือหรือว่าหรือว่า หรือว่าหรือว่าผิดหลาย
บ่ถูก ผิดหลาย <laughs> ยังหลักสามอยู่ยังบ่ฮอดหลักหลักห้าเทื่อหลักสี่ยังบ่ทันฮอดเนาะ
สามต้นต้น
สามต้นๆถ้าว่าเพิ่นน่ะเป็นลูกสาวหล้าแหละ <laughs> ลูกสาวหล้า ลูกสาวหล้าลูกสาวหล้า <laughs> อืม ได้แล้ว การแต่งหน้าของมินตาก็มีแต่ส่ำนี้แหละเนาะ บัดนี้ก็สิไปเฮ็ดกับข้าวผมก็ยังบ่ทันอั่นเซ็ตเทื่อก็ยังอั่น ใส่อั่นผ้า มัดไว้อยู่ แบบหน้าแก่ๆเนาะ แต่ว่าที่จริงหน้าแก่ซื่อๆเดะ อายุยังบ่ทันแก่เทื่อเนาะส่ำนี้น่ะกำลังกินกำลังแซ่บกำลังนอนกำลังกินแซ่บ
กำลังนอนกำลัง
คือเพิ่นว่าน่ะ
กำลังแซ่บ
<laughs>
<laughs> คือว่าเป็นแท้
เว้าถูกบ่ถ้ามินตาเว้าถูกก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อ
นี่ล่ะสามสิบกว่ากว่าเขาว่าสามสิบกว่ากำลังกินกำลังนอน
อืมกำลังกินกำลังนอนกำลังแซ่บ
กำลัง กำลังนอนกำลังอยู่กำลังกินแซ่บ
<laughs> กำลังกินแซ่บเด้อบ่แม่นว่าอิหยังเด้อ
กินแซ่บกินนัวมันไข่ขึ้นไข่ขึ้นมา
อืมอยากลดหุ่นได้สัก เอ่อสิบโลสิบห้าโลก็ยังดีเนาะ
อันนี้ไข่ขึ้นเบิดโต๊เนาะ
โอ ยเนาะไข้ขึ้นไข้ขึ้นไข้ขึ้นเนาะ
ไข่ขึ้นเบิดโต
อือ
บัดหน้าไข่ขึ้นได้ท้องเฮ็ดจั่งใด
อือ
ไข่ขึ้นได้หม้องกลางเครื่องเฮ็ดจั่งใด
<laughs> โอ้ยเนาะ
<laughs>
บัดนี้ก็สิไปเฮ็ดกับข้าวเนาะผมก็จั่งซี้แหละ หลังจากอาบน้ำก็ประมาณนี้แหละเนาะ ไฟก็ลุกแรงแล้วเนาะทุกคน ก็ มาเริ่มเฮ็ดกันเลย ปลาดุกสองโตเนาะ ซื้อมาได้สองโตเอ่อหกสิบห้าบาทเนาะ กิโลละแปดสิบเนาะแต่ว่ายังบ่พอกิโลเทื่อเนาะ มินตาสิมาแกงใส่หน่อไม้ส้มโตหนึ่งแล้วก็เอาโตหนึ่งไว้ ห่าลางเทื่ออยากกินอ่าลาบปลาดุกเนาะเราก็สิเอามาย่างก่อนแล้วเราจั่งมาฟักเนาะ อันนี้ก็สิมาซอย ซอยตะไคร้เอามาตำเอาเนาะ จะลองมาตำใส่เอา แล้วก็ทั้งตำทั้งทุบหั้นล่ะ ฟืนก็มันบ่ค่อยติดปานใด เพราะว่ามันถูกฝนแหน่เนาะ เราต้องผ่า ผ่ามาเฮ็ดอัน ตอไม้น้อยน้อยคือไม้ก่อไฟหั้นล่ะ พ่อใหญ่สำลีเฮ็ดงานอยู่ในห้อง หัวสีไคน่ะปลูกมาบักหลายหลายบ่ได้ใช้งานจักเทื่อมื้อนี้ใช้ให้มันเต็มที่โลดเนาะ <laughs> หัวข่าก็แข็งแข็งปลูกมาน้อยน้อยหัวข่าหัวข่ามันบ่งามปานใดเพราะว่ามันเป็นนำดินเนาะซอยแล้วก็สิมาตำเนาะลางคนก็ตำลางคนก็บ่ตำเนาะก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน อันนี้ก็มินตาก็บ่ได้ว่าเอ่อสอนเฮ็ดกับข้าวเนาะ <laughs> ตำใส่เกลือ ก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน ใส่หัวกระเทียม น้ำฟดละต้องล้างหน่อไม้หน่อไม้ส้มมาอั่นใส่ซะก่อนเนาะ ใส่หน่อไม้ส้มน้ำฟด อาจั่งค่อยมาใส่ปลาดุก ตำเครื่องใส่ก่อนเนาะ ร้อน น้ำเหือไหลย้อย ออกเหือหลายหลาย ลองตำเบิ่งกับที่ลองบ่ตำหั้นน่ะว่ามันอันใดมันค่อยเข้มข้นกว่าหั้นน่ะ ตอนนี้เราก็ต้มหน่อไม้ส้มให้มันโดนโดนซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยมาใส่ปลาทีหลังเนาะทุกคน ทีนี้เราก็มาใส่เครื่องที่เราตำหั้นเนาะ แล้วจั่งค่อยมาใส่ปลาทีหลัง โอ้ย น้ำแห้งซ้ำบัดนี้ รอน้ำเดือดเราก็มาใส่ปลาเนาะ ปลาตัวใหญ่ใหญ่สองตัว สองตัว บ่พอโลดอก บางคนก็บ่กินเด้ปลาดุกนะ <laughs> แม่ก็บ่กิน เขาว่ามันมื่นมันลื่นว่าซั่น น้ำฟด มาใส่ปลาลงไป แกงหมดสองตัวเลยละ ว่าสิอันจงไว้เฮ็ดอันนั้น บ่เฮ็ด เปลี่ยน เปลี่ยนใจ อืม ที่จริงอยู่ร้านเพิ่นก็ตัดให้อยู่ดอก แต่ว่ามินตา จะมาตัดเอง กินสองคาบ หอมหอม หอมที่เราอันตำเครื่อง ถ้าเราบ่ตำก็ได้ แต่ว่าเราตำนี่มันจะ อีกแบบหนึ่งเนาะ ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา มาเบิ่งว่ามันจะสุกหรือไป นี่ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาดุกเนาะ เราก็มาซิมเบิ่งว่ามันจะมีรสชาติละไปว่ามันจืดมันจางเนาะ ใส่เกลือบัดนี้ เราจะมาใส่เกลือ อืม เอา ก็มาปิดท้าย ใส่ผักอีตู่เนาะเก็บมาบักหลายใส่เบิดเลยเนาะ สำหรับคลิปเฮ็ด กับข้าว แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะแต่ละมื้อการใช้ชีวิตสาวลาวกับ ผัวไทยเนาะ ก็ประมาณนี้ จั่งใดก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ที่การช่วยสนับสนุนมินตาเนาะ ขอบคุณจากใจจริงๆเนาะ ที่เฮ็ดให้สาวมินตามี มื้อนี้เนาะ บ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยก็แล้วแต่เนาะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ถ้า สิ่งใด ที่มินตาเว้าผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเนาะ ยังไงก็แนวใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวมินตาไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็มี ถ่ายคลิปเอ่อเฮ็ดกับข้าวแหน่แล้วก็เปลี่ยนไปสลับไปแหน่เนาะ มันถ้ามินตาเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะความคิด แต่ละคนมันบ่คือกันหั้นล่ะเนาะ อืม อ่ะมื้อนี้คลิปนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่ ไปเยี่ยมยามช่อง สำลิดรักต่างวัยเนาะไปกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ก็คงลาไปก่อนสบายดี